เอาแล้ว
หล่อจัง หล่อจริง
โอดี
ผู้ใครนั่นมันเป็นบ้า เพียงแค่มองสบตา หากตั้งสีว่า อาหารใจหายว่า หล่อจัง
หล่อทะลุกันไปหมด
อาหาร
โอดีดิโอ
หน้าตึกก็เป็น ดูท่าทางสุภาพ
กินแล้วกินแล้ว
โสดใช่ไหมอยากแซ่บ อยากจะดีเลยเรา วงแขนกล้ามเป็นมัดมัดอุ้ยน่าจะกัดแค่เล่นเบาๆน่ารู้สึกเปียกกายกระแส ระวังมือแม่ไว้บนหัวเขา อยากจะเสียงเบาๆว่าตอนนี้เหงาใจจังเลย หล่อจัง อาหาร มากแม่ นี่แฟนของใครกันเอ่ย เรากับสามเชย ก็ไม่มีเปิดเผยแต่นั่งเขาเคยคุยด้วยทั้งคืน
อะไรกันนะจ๋า
เต้นหน่อยเต้นหน่อยเต้นหน่อย วงแขนก็เป็นมันมันไว้น่าจะกัดแค่เล่นเบาๆน่ากระซิบเปียกกายกระแส ระวังมือแม่ไว้บนหัว หัว กระซิบเบาๆว่าตอนนี้เหงาใจจังเลย หล่อจัง นี่แฟนของใครกันเอ่ย กล้าบอกตามตามเชย ก็ไม่มีเปิดเผยแต่นั่งเขาเคยคุยด้วยทั้งคืน
อ่า ทีแรกผมคิดว่าผมจะโดนมากกว่านี้สิ
เหรอคะ
โอ้ค่อยยังชัว
ที่จริงก็จะทำมากกว่านี้แหละค่ะแต่คุณขัดขืน
โอ้ ถ้าไม่ขัดขืนก็ไม่เร้าใจสิจ๊ะ
แต่บางทีฉันก็ไม่ชอบคนขัดขืนมากๆ เดี๋ยวนะคะเราลืมไปนะคะว่าวันนี้นะคะเรามี เอ็ม วี ตัวหนึ่งนะคะเป็น เอ็ม วี เกี่ยวกับพวกเราทั้งหกคนนะคะให้ดูนะคะเดี๋ยว เชิญชมได้เลยค่ะ ไม่รู้จะพูดอะไรนะ
โอ้ยใครอะใครอะ
ซานีเล่นได้ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
เขาหลอกเขาหลอกไว้
วันเวลา ที่เราสะสมกันมา คือวันเวลา ที่มีความ